สวัสดีค่ะพบกับช่อง deerdotcom Channel นะคะ วันนี้นะคะเดียก็จะมาเล่นเกมแต่งตัว เด็กผู้หญิงนั่นเองเนาะแต่ว่ามันมีแค่6ตัวเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปเริ่ม เล่นกันเลยค่ะ นี่นะคะพอเราเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นทรงผมนะคะ มีหลายทรงมากเลยค่ะ สวยทุกทรงเลยนะคะ ทรงนี้ก็น่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดกระโปรงหรือว่าชุดราตรีนั่นเอง มันมีหลายอย่างมาก เอาอันนี้ละกันนะคะ หรือว่าอันนี้ดี อันนี้ไม่ได้นะถ้าทุกคนอยากได้อันที่มันเป็นรูปดาวใช่ไหมคะ เราต้อง ดูโฆษณาค่ะ เอาชุดสี ไม่ได้นี่หว่าลืม เอาสีแดงหรือว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นเสื้อนะ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบ อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ เยอะมาก แล้วก็มี กางเกง แต่ว่าเดีย เลือกชุดกระโปรงไปแล้วเนาะ อันนี้นะคะเป็นถุงเท้า เอาอันไหน เอาอันนี้ค่ะ ไม่เอาอะ เอาอันนี้นะคะ อันนี้มันเป็นกางเกงเนาะ อันนี้เป็นรองเท้านะคะ มีหลายอย่าง เดี๋ยวเอาอันนี้นะคะ นี่เยอะมากเลย ต่อไปนะคะก็เป็นหมวกหรือว่าที่คาดผม เดี๋ยวเป็นรูปโบนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นถุงมือนั่นเอง เดี๋ยวเอาเป็นปอกมือแล้วกันนะ ต่อไปนะคะก็เป็นโบค่ะ เอาวันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นผ้าที่แบบไว้คล้องคอเวลาหน้าหนาวนะ เดี๋ยวก็จะเลือกเหมือนกัน เอาอันนี้ค่ะ เป็นสีชมพู ต่อไปนะคะก็จะเป็นแว่นตากันแดด เดี๋ยวเอาเป็นรูปหัวใจนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าค่ะ มันเหมือนจะเป็นแบบกระเป๋าแบรนด์เนมไงไม่รู้ เอาอันนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง เอาน้องหมากันค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เป็นแมว เอ้ยไม่ใช่ เอาหมาสิ อันนี้หมานะคะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นกวางค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นที่แบบที่ไปหรือว่าที่เรากำลังจะไปพื้นหลังนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ค่ะเป็นปราสาทนะ ก็ไปโหลดกันได้นะคะ มีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เดียลืมบอก มันสามารถถ่ายรูปลง IG หรือว่าลงอินสตาแกรมก็ได้นะคะ หรือว่าลงเฟซลงไลน์ส่งให้เพื่อนนะ นี่มันก็จะส่งไปที่แกลเลอรี่หรือว่ารูปภาพ โฆษณานะคะนี่นะคะ เดี๋ยวก็ถ่ายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูที่รูปภาพกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายเมื่อกี้สวยมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเดียด้วยนะคะ คลิปหน้าเดียมาอยากมาเล่นเกมอะไรอีก คอมเมนต์มาเลย บ๊ายบาย